สวัสดีค่ะหมอออมนะคะ วันนี้นะคะก็อยู่กับเคสเป็นเคสที่มีใต้ตาลึกนะคะแล้วก็มีสีผิวบริเวณใต้ตาเนี่ยคล้ำนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะเราก็จะแก้ไขปัญหาใต้ตาลึกดำแล้วก็คล้ำด้วยการฉีดฟิลเลอร์นะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะบริเวณใต้ตาของคนไข้นะคะ จะมีอาการที่เรียกว่าตาลึกนะคะ แล้วก็มีอาการตาคล้ำนะคะ แล้วก็มีถุงใต้ตาเล็กน้อยนะคะ ทั้งสองข้างเคสนี้นะคะ เราก็จะแก้ไขปัญหาด้วยการฉีดฟิลเลอร์นะคะ เคสนี้ใช้ข้างละ1 cc นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวลองมาถามคนไข้นะคะ ว่าหลังทำรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีมากเลยค่ะ ก็คือรู้สึกว่ารอยคล้ำที่ใต้ตามันหายไปแบบชัดเจนมาก แล้วก็เหมือนกลับมาเป็นตอนเด็กอายุ 20 อีกครั้งหนึ่ง
<laughs> โอเค โดยรวมก็คือประทับใจไหม
ประทับใจมากแล้วไม่เจ็บเลยค่ะ ไม่เจ็บเลย ตอนแรกกลัว เพราะว่ากลัวเข็มมาก
ต้องขอบคุณคนไข้มากเลยนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจนะคะ เข้ามาปรึกษาก่อนได้นะคะ บ๊ายบาย